Megatron กลายเป็นผู้หญิงไปแล้วมันเกิดอะไรขึ้น ก่อนหน้านี้สักพักใหญ่ๆ autobot กับ decepticon กำลังยกพวกตีกันตามปกติเหมือนที่ทำเป็นประจำทุกวัน แล้ว Megatron ก็เผลอไปต่อย อาร์ ซี หุ่นยนต์สาวเข้า หุ่นทุกตัวทั้ง autobot และ decepticon ก็เลยเหวอจนหยุดสู้ Megatron สงสัยว่าเขาทำอะไรผิด บัมเบิลบีบอกว่ายุคนี้เขาไม่ทำร้ายผู้หญิงกันแล้วไปอยู่ไหนมา ไม่เคยเล่นอินเทอร์เน็ตเลยเหรอ Megatron ได้ยินแล้วถึงกับหน้าชาเลยรีบสั่งถอยทัพแล้วก็กลับไปเปิดเน็ตหาข้อมูลอย่างด่วน แล้วเขาก็ได้รู้ว่าผู้ชายที่ทำร้ายผู้หญิงในยุคนี้มันทุเรศมากๆ สังคมเขารับกันไม่ได้ แล้วด้วยความเป็นหุ่นใฝ่รู้ ก็เลยเรียนรู้เรื่องอื่นแถมไปด้วย ทั้งการไม่เหยียดเพศไม่เหยียดผิว และไม่เหยียดรูปร่าง แล้วเพื่อที่จะทำให้ตัวเองเข้ากับยุคสมัย เขาก็ได้ตัดสินใจเปลี่ยนตัวเองให้กลายเป็นตัวละคร woke แล้วเปลี่ยนชื่อเป็น Megatron แล้วก็โละสมาชิกเก่าทิ้งหมดยกเว้นสตาร์สครีมที่ยอมเปลี่ยนเป็นสาวตาม แล้วก็เพิ่มสมาชิกใหม่ที่เป็นหุ่นสาวร่างอวบ คนผิวสี แล้วก็หุ่นยนต์ที่มีชื่อว่า Safe Space ที่เป็นตัวแทนของพื้นที่ปลอดภัย ที่จะไม่มีวันให้ใครถูกทำร้ายจิตใจเด็ดขาด